นี่ครับ เมื่อกี้บ่าวหน่อง ล่องล้วงไหเทื่อเดียวสามตัวครับแล้วก็เอามาเลขมาเรียงกันครับ เลขปิงปองที่บ่าวหน่องล่องเบิงได้สามแปดหกครับเพราะว่าปกติบ่าวหน่องจะบ่เคยจับลูกปิงปอง สามลูกครับส่วนมากจะจับแค่สองลูก นี่ครับสามแปดหกครับผม หมายเลขแปดครับ เลขปิงปองลูกแรกหมายเลขแปด สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับเมื่อนี้บ่าวหน่องกับยุสานแม่ฮันนี่ครับบ่าวหน่องจะมาตามต่องวดครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ด เบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นตะลิตัวเนาะอ่านกระถางถูกไหม มันเปียกครับ ฝนตกบ่มีหม่องปากถูกเลยบ่าวหน่องก็เลยได้ตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าบ่าวหน่องสิเอา กระถางถูกมาแต่บ้านเอามาไว้แต่จุดนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นเลขปิงปองครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองจะเป็นตัวไหน แม่ครับบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่ ขอเป็นเลขล่างเน้นๆเด้อแม่เด้อเลขล่างเน้นๆ ถือเลขตรงใจเลยนะ ปัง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 เด้อแม่ หมายเลขแปดครับ เลขปิงปองลูกแรกหมายเลขแปด แปดยังเนาะ แปดเก้าแปดห้าแปดสอง นี่แต่เลขดังๆ ตัวใดก็เอาเด้อแม่เด้อ ขอให้มา เน้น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  <laughs> อีหลี แปดสองครับ แปดสองสีโบอันซะบ่ล่ะนี่แปดสองสองแปดนี่ คือแม่ สีโบอันบ่ อย่าไปลุ้นเลขถูกครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดถูกนะครับเนาะ ลุ้นนะครับเด้อสิเป็นสองตัวหรือสามตัวนี่เพราะว่าบ่าวหน่องกับบ่ฮู้ว่า เลขถูกที่น้องบ่าวหน่องยิ้มมานี่มันเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัวบ่าวหน่องมีทั้งสองแบบครับ เอามารับโชคไปนำกันนะครับเนาะ เลขปิงปองครับ แปดสอง อันอันคักคักบาทนี่เลขดังซ้ำ อันก็ออกเนาะแม่เนาะ แปดสองว่าซาน จะไปรอลุ้นเบิ่งเลขถูกครับ บ่หูเด้อว่าสิเป็น สองโตหรือสามโต แม่ครับ เลขถูกขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ หนึ่งสิงหาเด้อแม่เด้อสาธุสาธุเลขปิงปอง แปดสอง โอ้จังหวะที่ตูน ตัดมองปากถูกแต่เนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันครับเลขธูปสิเป็นตัวใดงวดที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดเลขปิงปองแปดสองเน้นๆครับผม เดี๋ยวไปลุ้นโชว์นำกันครับ นะครับเดี๋ยวบ่าวหนองพามาเบิ่งเลขก่อนจะไปเบิ่งเลขเลขธูปเนาะ นี่ครับเพื่อมักนะครับเด้อเจ็ดศูนย์สอง รูปตัวนี้ ออกดีเด้ เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองมืออื่น มืออื่น วันเอียง แต่อย่าลืมครับ บ่แน่เด้เพื่อสีมานะครับเนาะเอาไว้เป็นตัวเลือกแนวทางเจ็ดศูนย์สองครับ ลองมันครับเด้อเลขแม่ฮันนี่ครับเลขรูปแม่ฮันนี่ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขถูกจะเป็นตัวใดงวดที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวแรกครับผม เลขถูกตัวแรก หมายเลขสามครับผม เลขถูกตัวแรกหมายเลขสามชัดเจนครับ หมายเลขสามงวดที่แล้วออกสามสามหกเนาะ สามสามหกกับสองหนึ่ง งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะคลิปแต่ละคลิปบ่าวหนองกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเพื่อมัก นะครับเนาะไว้ถ้าเปรียบเทียบกัน บางคลิปก็อาจจะเลขก็จะเหมือนกันบางคลิปก็ เลขอาจจะบ่เหมือนกันเนาะครับเนาะเพราะว่าคนฝันแต่ละคน ก็มักบ่คือกันเนาะครับเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ละคลิปเนาะครับเนาะ เลข ถูกแม่ตัวเลขหมายตัวแรกหมายเลขสามครับ เลขปิงปองแปดสองครับ แปดสองนี่บ่าวหนองว่าอันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นเลขอัน เลขมงคลเนาะสองแปด อันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็บ่แน่ครับ อันก็ซื้อไว้ติดติดไว้แน่ แต่ก็บ่แน่ได้มันอาจสิลุยออก สิลุยออกข้างก็ได้เด้ ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ จังไดก็จังมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมสาธุสาธุแม่ฮันนี่ครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สองตัวที่สามครับ นี่ครับ เมื่อกี้บ่าวหนอง ล่องล้วงไหเธอเดียวสามตัวครับแล้วก็เอามาเลขมาเรียงกันครับ เลขปิงปองที่บ่าวหนองล่องเบิงได้ สามแปดหกครับเพราะว่าปกติบ่าวหนองจะบ่เคยจับลูกปิงปอง สามลูกครับส่วนมากจะจับแค่สองลูก นี่ครับสามแปดหกครับผม สามแปดหก โอ้เลขงามอยู่เลยเนาะ สามแปดหกครับ ลองครับเด้อ ไว้ถ้าเปรียบเทียบ แต่เป็นรุ่นเลขถูกน้ำกันอีกครับผม เลขถูกน้ำกันครับตัวที่สองนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไปก่อน เลขถูกตัวที่สอง เลขธูปตัวที่สองหมายเลขแปดครับผม หมายเลขแปดครับผม บ่าวหน่องลองจับลูกปิงปองหันสามลูกครับ ได้ สามแปดหกสามแปดเก้าได้เบิดครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามนะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใด บ่แน่ได้ครับ บ่แน่ได้อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด นะครับเนาะแม่ฮันนี่เพิ่นเมตตาลูกหลานสุผู้สุคนอีหลีครับ ผู้ใดมาขอโชคกับแม่ ผู้ใดมาขอหยังกับแม่ประสบความสำเร็จหลายคนครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน แล้วก็ ขายที่ เรื่องนั้นเรื่องนี้ผู้ใดมาขอก็ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จเกือบทุกคนนะครับ เนาะเกือบทุกคนบางคนก็บ่ทันได้สำเร็จแต่ว่าก็อย่าหมดหวังครับแม่เพิ่นยังเมตตาลูกหลานสุผู้สุคนคือเก่าเนาะครับเนาะ ผู้ใดแวะไปขี่รถผ่านไปผ่านมาไผอยู่ทางนี้หรือไผอยากตั้งใจมาไหว้แม่ ก็มาได้เด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นยามเว้นยามคืนมาได้เบิด บ่มีผู้ใดหวงครับ เลขธูปครับสามแปด สามแปดบ่าวหน่องลองจับลูกปิงปองเบิ่งเมื่อกี้ได้สามแปดหกสามแปดหกสามแปดเก้าได้เบิดนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้น เลขธูปตัวที่สามครับผมสาธุสาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ เลขธูปตัวที่สามที่ตรงกับเลขปิงปองที่บ่าวหน่องจับบ่ เลขธูปตัวที่สาม โอ้ ชัดเจนครับ เดี๋ยวรอให้ธูปเบิดกันนะครับเด้อบ่าวหน่องจังสิสรุปนะครับเด้อ ลองครับเลขปิงปองบ่าวหน่องจับสองลูกเนาะได้แปดสองนะครับเนาะ แปดสองอันเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็บ่แน่ครับเลขสามตัว สามตัวบนสามตัวบนเฮาก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สามอ้าวเดี๋ยวบ่าวสิบอกไปนำเลขธูปตัวที่สามหมายเลขเจ็ดครับ สามแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ลองมาคอมเมนต์เบิ่งเด้อว่าเลข สามตัวนี้ ตรงเลขอีหยังของ ช่องบ่าวหน่อง ตรงเลขอีหยังของช่องบ่าวหน่อง ลองมานะครับเด้อ ลองมาทายกันเบิ่งว่าเลขธูปชุดนี้ตรงกับเลขอีหยังในช่องบ่าวหน่อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องทุกคลิป ก็อาจจะเห็นอาจสิฮู้ครับ สามแปดเจ็ดนี่ครับสามแปดเจ็ดถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่องบ่าวหน่องน่าจะตอบถูกว่าเลขตัวนี้ มันคล้ายเลขอีหยัง แล้วก็คล้ายเลขของผู้ใด นะครับเนาะอ่ะสรุปเลขครับ เลขแม่ฮันนี่งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดสามตัวบนขอเน้นๆขอเน้นๆสามตัวบน สามแปดเจ็ดครับผม สามแปดเจ็ด เลขปิงปองแปดสอง เลขปิงปองแปดสองครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับอย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับเด้อว่าเลขสามตัวนี้ เป็นเลขอีหยังในช่องบ่าวหน่อง ถ้าผู้ใดตอบได้ตอบถูกแสดงว่าเบิ่งของบ่าวหน่องนำ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับสามแปดเจ็ด กับแปดสอง แม่เอ้ยให้ลูกหลานถือสามโตตรงๆ แน่เด้อแม่เด้อให้เขาได้ลือได้ซากันเด้อแม่เด้อขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ ฝนตกครับ เปียกบ่เลอะมัดรถมองได้ก็ได้ หาหมองสิปักถูกก็ยังบ่มีเลย แม่ครับ ผมบ่าวหน่องเด้อแม่เด้อ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคไปฝาก เอฟ ซี ช่องบ่าวหน่องแล้วก็ทุกๆคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อแม่ งวดนี้บ่าวหน่องสิมาขอต่องวดงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ด เลขธูปขอสามโตตรงๆแล้วก็ เลขปิงปองขอสองโตตรงๆเด้อแม่เด้อทั้งบนทั้งล่างงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดสาธุสาธุ ไปปากไก่เนี่ยเพราะว่า อัน ปากได้แต่อยังนี่ เจ็ดศูนย์เด้อ เจ็ดศูนย์สองนี่ อย่าลืมนะครับเด้อ เจ็ดศูนย์สอง ซื้อติดไว้น้ำแน่ เจ็ดศูนย์สองนี่บ่าวหนองยังบ่ถิ่มเด้ บ่าวหนองยังบ่ถิ่มเลย เลขชุดนี้ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพื่อมักนะครับเนาะเจ็ดศูนย์สอง